จากการป่วยทีแรกตั้งแต่วันแผ่นดินไหวที่ทุกคนน่าจะทราบข่าวในการในการล้มของคุณพ่อ แต่ก็ทำการรักษามาเรื่อยๆครับ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมามันมันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมา เส้นเลือดในสมองของคุณพ่อแตก แล้วคราวนี้มันก็เลย ไปกระทบที่แกนสมอง มันต้องรีบทำการรักษาเลย แต่ส่งตัวเข้ามาที่โรงพยาบาลไม่ทันท่วงทีเส้นเลือดมันไปคั่งในสมองก่อนแล้วค่ะ มันต้องยอมรับความจริงว่าอายุของคุณพ่อเยอะแล้ว การรักษามันเลยเป็นเป็นไปได้ยาก เมื่อวานไปก็อยู่จนวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน ใช่ท่านก็แบบไปด้วยแบบร่างกายที่ไม่ไม่ทุกข์ แบบหลับไปเฉยๆ ตั้งแต่ป๊ายังมีชีวิตอยู่เราก็ทำหน้าที่แบบของเราแบบสุดความสามารถมากๆ ยิ่งตอนช่วงป๊าเข้าโรงพยาบาลเรา วันนั้นเป็นวันที่แผ่นดินไหว เรายังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีว่า เราไม่พร้อมกับการไม่มีเขาแล้วอะ แต่เขาก็ลุกขึ้นสู้มาเพื่อเราสี่ห้าเดือนได้ แต่พอหลังๆมาการมันทรุดกลายเป็นว่าเขาเจ็บปวดเขาทรมาน เวลาเข้ารับการรักษาหรือการฉายแสงหรืออะไรทุกอย่าง ผมก็เลยบอกว่าอะไรที่ป๊าไม่เจ็บไม่ปวดป๊าไม่ต้องเป็นห่วง พวกเราเลยไม่ต้องห่วงคนข้างหลังเลย ขอแค่ ป๊าไม่เจ็บก็พอแล้ว ในทุกๆความสำเร็จหรือทุกความผิดพลาด จะมีป๊า อยู่ด้วยเสมอ ในทุกๆการเดินทางของป๊าตั้งแต่ยังเป็นพนักงานจนถึงวันนี้วันที่นักนักร้องร้องเพลงเพี้ยนป๊ายังยืนปรบมือให้ผมอยู่เลยผมก็เลย รักเขาเคยบอกกับป๊าว่าไม่ต้องการเงินทองของป๊าเลย ขอให้ป๊าใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้ว ป๊าก็เก่งมากๆแล้ว ขอให้ป๊าเดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้พบแต่ความสุข